ตึงเกิน จับยากยากนี่เบิ่งวิธีจับเพิ่นนี่เฮ็ดอีหยังนี่
เฮ็ดเฮ็ดแต้มเสือกเฮ็ดเฮ็ดเสือกสิไปจับงัวดอก
แต้มเสื้ออีสัง
โอ้แต้มเสือกอีสักก็แต้มเสือกเสือกเสือกสิเฮ็ดเสือกบ่แม่สิเฮ็ดเสือกเฮ็ดไปเสือกไปผูกงัว
มันอีสังคือ ตายทุกคน
เฮ็ดเขาเฮ็ดข้าวนี่
เห็นเพิ่นเฮ็ดอยู่นี่มาตั้งแต่โดนๆนี่ก็เลยว่า มาถามว่าสิเฮ็ดอีสัง
สิจับงัวสิอันนั้นซักยา
ซะมาเปิดอันนี้ส่ำนี้ไฟซะมา
มันมอดคงมอดแล้วก็เอาใส่มาขี้กระบองใส่หลายมันก็ล้นเจ้าของเอ้งหน้าดำเบิดหน้าดำย้อนขี้กระบอง
โอ ญ้อนโอ้หน้าดำญ้อนขี้กระบองเด้อพี่น้องเอ้ย
หน้าดำย้อนขี้กระบองนี่จะว่าหมอดไว้บัดเวลาสิใส่จังจู้ไหม
โอ้เฮ็ดจั่งใดนี่
ฮะ
ไสไปเบิ่งเบิ่งสิให้เบิ่งวิธีเฮ็ดนี่ อันนี้เพิ่นว่าสิไปจับงูให้ ให้แพทย์
ให้เขาซักยาให้แพทย์ซักยาให้งัวมัน
ให้เขาซักยา ที่หนึ่งแล้วได้นี่ทุกคนเฮ็ดเป็นเบิดได้แม่ใหญ่นี่
เป็นอยู่แต่มันบ่งามเฮ็ดพอใส่ได้
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง สิเฮ็ดงามยังเฮ็ดให้งูอะ
บ่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดให้ว่าพอใส่ได้นะนะบ่ให้มันรุดอีหยังก็พอนะ
อืม
เฮ็ดไปแต่ทีนี่ยากหนายากหลังไป แล้วก็จูดลัด
อันนี้เขาเอิ้นอิหยังนี่
เฮ็ดหยังเฮ็ด เขาเอิ้นอิหยังเอิ้นแต้มบ่หรือเอิ้นอิหยังก็บ่ฮู้นะ
แต้มบ่
เขาเอิ้นจัก
เจ้าหั้นเอิ้นหยังบ่เขาดอก เจ้าหั้นเอิ้นหยังก่อน
อืม <laughs> กันแม่โอ๊ยเฮ็ดเฮ็ดแต้มก่อนนั่นติล่ะเคยเว้าแนวนั้น
เจ้าเอิ้นแต้มเนาะ
จักเขาเอิ้นจั่งใดแหละ
ก็ต้องถามท่านผู้ชมหั้นแหละ เขาเจ้าเอิ้นอิหยัง น่าสิแต่ละท้องถิ่นก็สิเอิ้นต่างกันซี้นะ อยู่ฝั่งไทยก็สิเอิ้นแบบหนึ่ง อยู่ลาวอยู่ภาคอื่นก็สิเอิ้นแบบหนึ่ง
โอ้แล้วแล้วก็ผูกรัดเออก็จูดรัดบัดนี้
ผิด
ยากหน้ายากหลังบาทหนึ่งสองบาทว่าแต่มันอยู่ก็เอา
แนวซั้นบ่
เออเฮ็ดบ่เป็นเนาะ
โอ้ยได้ยินแต่เสียงเขาเจ้า
เฮ็ด พอดีเข้าคองัวนะลูกบ่ให้มันบ่ให้มันบ่ให้มันหัดแห้ง
โอ้ คันส่ำหัวเรานี่พอดีคองัวบ่
บ่ซ้ำหัวเฮางัวงัวน้อยงัวใหญ่ก็ซ้ำหัวเฮานี่มันก็สิบ่หลุด
โอ
คอ้ มันบ่หลุดหัวแล้วก็คอก็พอดี
ก็สิมีเสียงรบกวนแหน่เด้อทุกคน
ยังอีกอันหนึง
นี่เพิ่นมีอุปกรณ์เฮ็ดนำเลยนี่ มีอิสัง
มาดังไฟถ่า
ดินจี่ ดินจี่ ดินจี่ก้อนหนึ่ง
ดินดินจีหันบ่แม่นอุปกรณ์หยังได
อุปกรณ์อิสัง
บ่อยากเอามือบาย เอาดินจีเปื้อเอามันหอน
โอ้ แล้วก็มีผ้าอันหนึ่ง
ผ่าตัดเสือกเขาบ่ตัดเขาก็จูดก็ได้หากแม่เอาผ้าเอาเฮ็ดเฮ็ดตามภาษาเนี่ย
จริงจังหลายเติบเดะนี่เนาะ
โอ้ย จริงจังแหล้วเนาะคันบ่จริงจังมันบ่แล้วได้ลูกเรื่องใดก็ได้ประเทศลิ้นมันก็มันก็สิบ่แล้วเวียกน้อยเวียกใหญ่ก็น่าเฮ็ดลิ้นมันก็บ่แล้ว
เบิ่ง แม่นอิสังเนี่ยฮะ
อ้าวก็สอนให้มันอยู่เนาะ
โอ
หากเฮ็ดเฮ็ดตามภาษาน่ะแม่บ่มีครูมีบาแม่เบิ่งเอานำเขาเฮ็ดมันสิถูกบ่ถูกก็อย่าว่าแต่มันอยู่สอดไปทุกทีนะ
้
สอดเกี่ยวไปเกี่ยวมาเอาอันนั้นมัด เอายาง เอาไฟหัดรัดก็สิแหนนแต่ว่าเนาะ
จักแหล้วสิบ่แน่นบ่
โอ้ยลองของหดคนพู้นนะบ่ว่าแต่ของงัวอยู่มัด
ไม่ยังเฮ็ดจังซี่คือมาใส่เนี่ยนะคือมาใส่เอาใส่หัว
อ้าวก็ก็ข้องัวเด้ลูก
ข้องัวกับข้อคนมันสำคัญหัวคนสำคัญบ่
บ่หัวคนกับข้องัวมันก็บ่ผิดพลาดกันไดนี่เด้ข้องัวคันเราเฮ็ดกว้างกว่านี้มันก็สิล้มหัวมันคันเฮ็ดแคบมันก็สิแน่นโอ้แม่เฮ็ดเฮ็ดมันก็สิแน่นโพดแล้วเวลา
มันทำกันเบิดบ่ข้องัว
ซ้ำนั้น
โอ้บ่แม่นดอกงัวน้อยงัวใหญ่มันก็บ่คือกันต
อ้าว งัวน้อยิงัวใหญ่บ่คือกันเสือกงัวน้อยเด้ลูกเด้เสือกงัวน้อยเสือกเส้นน้อยเด้มันก็บ่เท่า
จะแม่นเนาะเออฮะ
นี่
นี่ตัวเสือกเส้นน้อยมันก็เฮ็ดแม่ก็เฮ็ดสั้นกว่ากันเออ
นี่บ่
แล้วแล้วแต่จักอันนี่
เฮ็ดจักโตนี่
จะ บ่จักเฮ็ดบ่เสือกโลดนะ
เฮ็ดบ่เจ็ด
เฮ็ดบ่เสือก
สี่
เฮ็ดได้ก็สิเคาะ
หก แปดสิบสิบเอ็ดหรือสิบเอ็ดสิบเอ็ดนั่น
เคาะ 11 2 12อันนี้บ่
สิบเอ็ดนั่น
11 อันนี้บ่
สิบ
สิบเอ็ดอยู่นี่
ตัวแรกเอาหารสิบเอ็ด
สอง สิบสองนี่
สิบสอง สิบสองสิบสามเด้อลูก
สิบสาม
สิบสี่ในมือ
บ่
สิบสี่ในมือ
สิบสี่ในมือ
สาม
สิบสี่ใน
สิบสาม
สิบสามสิบสี่ในมือบ่
บ่จักคือกันจักแต่ว่าอยู่นี่สิบสามแต่อยู่ในมือข่อยนี่แหละสิบสามสิบสี่
เออสิบสามสิบสี่ในมือ อ้าวสิบสี่ในมือสิบห้าตัวของแล้วของแล้วตัวหนึ่ง
บ่จักสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสามในมือข่อย
สิบสามสิบสี่นี่
บ่ในมือข่อยสิบสาม
เออกะหูโอ้จะมันลูกไผว่านะ
อืม ตาย้านเนาะยามใด
บ่ทันได้เฮ็ดหยังน่ะ
คือกัน
เอากันน่ะ
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบกันยังว่าสิบสาม
เออสิบสี่กับนี้
โอ้ย เจ้าคือเอามือบีบปับแล้วนะ
บีบหั้นแหล้วมันบ่พอสิฮ้อนแรงก็บีบ
อืม
บ่ฮ้อนซะบ่
ก็ฮ้อนก็ฮ้อนอีหลีก็นี่นะ
มือทนทานเนาะ
มือทนทาน
นี่สิบสิบสี่ในมือวันนี้
เออสิบสี่
อืม
เฮ็ดได้จักอันมานี่
แล้วล่ะ
แต่
สิบสี่
เบิดเบิดเลย
เบิดแล้ว
เบิดเสือก
เบิดเสือกพอแล้วซ้ำนี้
สิบห้า
สิบห้าแม่มัดเดี๋ยวตัวหนึ่งของตัวหนึ่งได้
มีตั้งแต่ ท่า
มันก็ยังอีกสี่อันที่
บ่มันก็มีเสือกเข้าในคอมันเดี
ท่าไปจับ
โอ้
มีเสือกเข้ามัน
งัวบัดนี้ ตอนแลงโฮมๆกว่านี้ทุกคน
บ่ได้ดอก
ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีทุกคนมื้อนี้เราก็สิมาเริ่มปฏิบัติการเนาะจากที่ว่าอีแม่นางจูดเสือกมาโดนเพื่อสิเอามาของงัวก็สิมาเริ่มจับมันแล้ว
บ่ได้นะ
นี่ มันบ่ได้อีแม่วะ
แจ๊บก็สิบ่ได้ลูกไล่เขาคอกไล่เขาคอกมันแล่นหนี้เลยล่ะนี่
ไล่เขาของแล้วเนาะ เออแดดคัก ขณะนี้ก็ไล่งัวมาคอกแล้วก็จับได้เป็นจำนวนหนึ่งแล้วทุกคนอย่างสี่หาโตวอีแม่วะแต่ว่าตึงเกิน จับยากยากนี่เบิ่งวิธีจับเพิ่นนี่ว้า มันแหเว้ยแม่เอ้ยบ่เคยจับมันจักเถือ
เฮ้ยอยู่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 บ่กินหอดเกลือนะบัดเฮาอยากจับอยากบายนี่ปกติก็บ่ได้จังซี่นะ
อืม
กินเกลือ
ปกติก็กินเกลือพอตอนเราอยากจับแล้วมันก็บ่กิน
บ่แต่เกลือก็บ่กินแล่นเด้อแค่แน่แต่ได้บักเทิกหันบักเทิกหันสิเอาผู้ที่ซนเข้าหันบักเทิกตัวนั้น
ตัวใด
หันเดตัวคอกหันเดตัวแม่คอกหันเด
โอ้
ของบักเทิกดำกับอีแม่สาวนั่นงามๆค่ะนั่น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 เออ
ฮะนะ อุ้ยงามเนาะ
เออมันใหญ่เหรอสิส้นเข้าสองตัวนี่ส้นเข้าตัวนี้ห่างกับเกิดพี่กายนี่มันหางาม
เขาสวยนะ จับพอได้ซักยานี่แหละทุกคนเพราะว่าบางปีกายตาย ตายจักโตไหม
อืมตายหลายตัวเลยเนาะสามสี่ตัว
อ่าตายสามสี่โต เพราะว่าบางที่นะจะเป็นน้ำเฮาบ่ได้ซักยาแน่เนาะแม่เนาะ
เกิดมาใหม่แม่มันก็จังไรแบบงัวบ่เคยเลี้ยงบ่เคยเลี้ยงงัวมันก็หิวนมหิวหญ้าแน่
อืม บ่เคยเลี้ยง อืม
เมื่อหิวหญ้าลูกเกิดมาลูกใหม่ๆก็ตายสามอยู่ยังสอง
นี่เด้มันยืนจึงแล้วมะ
ยืนจึงเฮาสิเขาเอาดีก็บ่ได้
เฮ็ดคือสิจับกระโปะนี่เนาะว้ายแลนเป็นแลนแลนแท้แลนว่า เถียงงัวนี่เด้ตะกี้เฮ็ดห้องห้ามอยู่บ่นี่
โอ้บ่บุญพอละสบายดี
จะเบิ่ง
อือ
เริ่มเริ่มหน้าตึงแล้วเด้ญ้อนว่ามันมัน
ล่มล่มงัวเหยียบนี่
งัวเหยียบ เริ่มตึงแล้วทุกคนสถาสถานการณ์เริ่มตึงเครียดแล้วเนาะ
เออจริง เหียจังได๋มันไหลลงมาลงมา
ยังสิหาโตหนึ่งแต่ก็มึนเกินทุกคนยังสิหาโตก็ได้
อือ จังนี้ แต่ว่าจังสิหาโตนี้บางเทื่อก็สิซักไว้ก่อนซุ่มนั้นซักบ่ทันบ่ได้ซักก็สิบ่ซักสิหาเขาไปสนเขานี่แน่
เออคันมัน แม่แม่มันแนวมึนๆนะคะแม่จะเบิ่งมัน โอ้ยเท่าน้องข่อยมาเลยมานี่เบิ่งกี้มานี่เบิ่งกำลังหูว่าน้องตัวเองอยู่มเจ็ดได้นี่คิดว่าตั้งแต่เพิ่นอยู่มหกคือจังแป๊บเดียวนึงเนาะ
มันก็อยู่มาเจียดอยู่เลย
เฮ้ยมันก็อยู่มเจ็ดไวขนาดได้
โอ้สอนหอนสอนว่าว่าเหยียบ
มันมันอีหยังวะนี่
ฮะ
นี่เด้อ
พวกเธอตัวนี้เขาสนเขาเอาได้หาว่าได้สนแต่ว่าจับได้ก็สิสนเขาเลย
อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าว่าซั่นอยู่นาคู่มื้อเนาะเราเป็นเป็นนักเลงเป็นนักเลงอยู่นาทุกคนยามค่ำจั่งเมือนอนบ้าน
แค่นี้แต่ โตขึ้นจะสนเข้าหันของได้ละ
ปะโธ่สงงามขนาด
ตาสีเลย
น้องชายข้อยคือมารอแท้วะ
ตรงท่าสี
เป็นสีท่าสร้าง
อ้า
ฮึ
แสบ
เข้าตาบ่กี้
หืมเนี่ย
สมารอแท้
ปกติครับ
อันหนาเบิ่ง <laughs> มันเข้าตาบ่
ขอบตา
หันหน้ามาเบิ่งโอ้ก็รอเกิน มันอย่าเกินหั้นนะได้ยินว่าผีกระสือไล่หลอกเจ้าบ่
อย่าไปบอกถึงมันครับ มันเหลืองมาเป็นตะว่าเอาแล้วแล้วเอาไป
โอ้เบิ่ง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวมาจ่ายก็ยังเรา
โอ้หมูเกือหมูเด้อทุกคน
เนี่ยแต่ว่าหมูกับหมู
คือว่าปั่นให้กูนะวะ
อะเอาไปนี่เอาไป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 
เอามา
ไปอะ
สีนะนัง
อืมเอาไปกินเหรอ
รอเป็นรอไอ้น้องไผวะ
อิหยังเจ้าเล่นหยังนี่เจ้าเหงาเหรอฮะ
แต่ก็รออีนะกี้
แม่นแต่ว่าหูอยู่ใครก็บอก
หม้อเจ็ดหม้อเจ็ดขี่ไก่ปู
แม่น
หม้อเจ็ดขี่ไก่ปูค่ะค่ะเอาไปค้นเฟืองกับเอื่อย
คนเปลืองซะ
อีแม่ว่าค้นเฟืองให้งัวอยู่หั่น
มันกินจนสิเบิดล่ะ
ไปค้นเฟืองกันเด้อทุกคน เอาจนคำกับมันอยู่นี่แหละ สุดท้ายกันย่างสามโตวคือเก่าความพยายามอยู่บอนใดความพยายามอยู่บอนหันเดี๋ยวนี้ทุกคนตรงไหมเงียบมึนมึนคักแน่ข่อยมีประวัติได้ไปเลี้ยงงัวนี่ไหม
เป็นหยัง
<laughs> แต่น้อยอ้ายบอกว่า ไปจูงเอาตัวมันมีข้าวหันข่อยก็แนมหาตัวมันมีเขา ก็ไปจูงเอาแต่มันมีเขาบ่ฮู้เด้แต่กี้เนาะประวัติไปวัดเลี้ยงงัวหลายหลายเด้แต่บ่แม่นงัวตัวเองตอนนั้นเลี้ยงงัวป่าเนาะไปนำอ้ายอ้ายลูกป้าหั้นแหละทุกคน
เจ้าของก็บ่เคยมีงัวจักเทื่อเนาะ
เจ้าของบ่เคยมีงัวหาแต่จักปีไหมสองปีเนาะสองปีถึงแล้วบ่วะ
เฮาก็เลี้ยงปีกายเลี้ยงงัวปีกาย
เลี้ยงงัวปีกาย
ช่องนี้
โอ้
โดย
น้องชายข้อยเอิ้น
โดยโอเค โอเค
ก็
สิอันนี้ค่ะก็สิพยายามบ่หามันได้บ่ได้ก็สิกลับบ้าน
มืดแม่เอ่ยปะมื้อเอาปะมื้ออื่นจะมาเอาไหม
เมื่อก็เมื่อเมียนอันนี้ก็
มื้อก็มื้อเอาซะมันมืดหลายทุกคน
เมื่อยล่ะ
ก็ได้หลายตัวละเด้นี่เหม็นเหม็นแนงแต่ดมนี่จังไดก็แม่นตะกี้จะว่าแต่ข้าวนี่ <laughs> ซ้ำนี่เอาไปแอบเกลียนเนาะแม่
เออ
ซ้ำตัวใดซ้ำหมักดำเหรอวะ
บ่ซ้ำนี่นี่เป็นเรื่องเป็นครูกันนี่นี่งัวงัวมุมืน้อยสองตัวหากบักเทิกซ้ำนะหารบักเทิกตัวมันสีดำหันมันมันครับเกียนได้
อ ม อืม
ครับเกียนได้แอบแอบได้ได้
เจ้าก็อ้าวเจ้าท่านเกียนเนาะแม่
อ๋อบ่ท่านเกียนสิไปใจท่านเกียนท่านโอ้ยพวกมีรถไถมาบางเช้าปีนี่นะ
บ่
ตะกี้มันตะเกียนเด้
อืมเฮ็ดนาก็ใส่กล้วยแน่เนาะ
ใส่ขั้วอันนี้ใส่ขั้วนี่ว่าลำบากได้นะบ่ได้ลงทุนหลาย
แม่นบ่
เออไถนากับขั้วนี่
อืม
ตะกี้ขี่ขั้วขี่งัวนี่หาใส่ปุ๋ย
หาใส่ปุ๋ยพุ่นน่ะ
เอาพอได้กินแต่มันบ่ได้หลายนะ
กลับบ้านแล้ว มันจับบ่ได้แล้วทุกคนมีตั้งแต่ว่ามือใหม่เนาะขอมกขอบใจทุกคนที่เขาเบิ่งคลิปนี้เด้อขอบใจที่สนับสนุนเรื่องโฆษณาเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบายสวัสดี.